เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย รายการธรรมทาน จากวัดพุทธปัญญา เมืองโพโมนา รัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ธรรมสัญจรมา ที่วัดวชิระธรรมาภิรตาราม เมือง แกกาเลน เมืองซังกาเลน ซูริก สวิตเซอร์แลนด์ วันนี้ เป็นวันที่สองเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะสนทนาธรรมสั้นๆนะเพราะว่าเดี๋ยว จะมีโครงการออกไปเยือนเมือง หากมีอะไร น่าดูก็จะถ่ายทอดสด มาให้ <laughs> อีกครั้งหนึ่ง ใน topic สั้นๆที่จะคุยกันในวันนี้ ก็คุยถึงคำว่ากำลังใจ ธรรมะที่ส่งเสริมกำลังใจ ในทางพระพุทธศาสนา การทำงานทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นงานในชีวิตประจำวัน การเริ่มต้นงาน งานสาธารณะ งานพระศาสนา ล้วนต้อง มีอุปสรรค มีเรื่องให้คิดให้ผ่านพ้นไป เจริญพรโยมสุนิตวงศ์สุเทพ โยมไพจิตร อาจารย์ทิติ วรทินโน เมื่อเราต้องผ่าน เรื่องราวต่างๆ ผ่านความพึงใจไม่พึงใจ ที่ออกมาในรูปต่างๆ จะต้องมีจิตใจที่เข้มแข็ง ในทางพระพุทธศาสนาเรียกว่าพลังใจ ซึ่งจะต้องนำไปใช้กับ ทุกงาน แม้แต่งานฝึกจิต ก็จะต้องใช้พลังใจนี้ด้วย พละหรือว่าพลังใจ ประกอบไปด้วยธรรมะ ห้าประการ เจริญพรโยมรสนาศรีอรุณ พลังใจห้าประการนี้ ประกอบด้วยหนึ่งมีศรัทธา หลักศรัทธาในพระพุทธศาสนา มีสี่ประการ หนึ่งตถาคตโพธิศรัทธา การ เชื่อมั่น ในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เรื่องราวทุกประเด็น ถ้าเรามีศรัทธาเชื่อมั่น ในทางพระพุทธศาสนา ตามหลักของพระพุทธเจ้าแล้ว ก็จะทำให้เราดำเนินชีวิต ได้ถูกต้องดีงามไปทันที เจริญพร หลานอัจฉาวดีมีแก้ว เจริญพรโยมน้อยพรหมประเสริฐ ทีนี้การที่ว่าเชื่อการตรัสรู้ ของพระพุทธเจ้าตถาคต โพธิศรัทธา เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด ทั้งนี้เพราะว่า เมื่อเราเป็นพุทธบริษัท หรือเป็นพุทธสาวก ถ้ามีปัญหาทางศาสนา ข้องใจธรรมะใดๆ เราก็สามารถ ที่จะ หาคำตอบ จากการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า คุณโยมติ๋วเจริญพร อาตมา ได้ทำรายการใน TikTok ชื่อว่า Peace of Family เจริญพร โยมโซเฟียสุภาพร เจริญพรโยมบำรุงพันอุบล ขอบคุณที่ติดตามรายการกันอย่างใกล้ชิด อาตมาได้ทำรายการ ใน TikTok ชื่อ Peace of Family เรียกว่าครอบครัวของเรา แสวงหาความสันติสุขหรือสันติภาพ เปิดกว้างสำหรับทุกศาสนา เข้ามาสนทนาธรรม เพื่อเป้าหมายเดียวกันคือความสงบ ทั้งภายนอกภายใน เรียกว่าตั้งแต่สันติภาพใจ สันติภาพครอบครัว สันติภาพสังคมสันติภาพประเทศและ สันติภาพโลก คำถามที่ฮิตที่สุด ก็คือคำถามว่าตายแล้วไปไหน ชีวิตหลังตายเป็นอย่างไร คำคำถามนี้ถามมากที่สุดเลย Good morning, cool sunny in New York. I wish many happy blessing to everyone. จากคุณเดฟปุญญกาโมมัง กล่าวว่าสวัสดียามเช้า ในวันที่หนาว แต่ว่ามีแสงตะวันส่องจากนิวยอร์ก หวังว่า ทุกคนคงจะมีความสุข กันนี่คือสมาชิกจาก Peace Job Family ที่ติดตามมา งั้นทุกศาสนาเป็นคริสต์เป็นอิสลาม มักจะถามว่า ชีวิตหลังตายเป็นอย่างไร การตอบชีวิตหลังตาย ก็มีการตอบอยู่สองแนว นั่นคือแนวทางแบบพระพุทธเจ้า สองคิดเอาเอง ตามภูมิหลังของตัวเอง อาตมาตอบตามพระพุทธเจ้าก็สบาย พระองค์ตรัสไว้อย่างไรก็ตอบอย่างนั้น ทีนี้ส่วนคนที่ตอบเอง แล้วก็บางทีไปบอกว่าพระพุทธเจ้าตอบแบบตัวเองด้วย มักจะถึงวิทยาศาสตร์เป็นหลัก นั่นคือว่าพอสมองตายแล้วก็คือตายคิดอย่างนั้น ร่างกายตายก็จบสิ้นอันนี้ทางวิทยาศาสตร์ จึง เรียกว่าไม่มีอะไรแล้วหลังตายจบแล้วจบเลย ในส่วนอาตมาก็ตอบตามพระพุทธองค์ ได้สอนเอาไว้ไม่จบ จบได้ไหมจบได้ จะจบได้ก็ต่อเมื่อ ทำกิเลสเป็นเหตุให้ไปเกิดให้หมดสิ้น กิเลสที่เป็นเหตุให้เกิด ก็ประกอบไปด้วยชุดใหญ่ๆที่พระองค์เคยตรัสว่าเช่นมีกรรม ยังมีกรรม ยังมีวิญญาณที่เก็บกรรมเอาไว้ แล้วก็ยังมี ตัณหา ที่เคลือบ เคลือบกรรมหล่อเลี้ยงกรรม เป็นใยยาง ที่เคลือบกรรมเอาไว้หล่อเลี้ยงเอาไว้ ตรงนี้ก็อุปมาเหมือนกับว่าถั่วลิสง ตราบใดที่ยังมันมันมียางอยู่ก็ยังต้องขึ้นต่อ ถ้ายางแห้งมันก็ตาย นอกนี้ยังมีตัณหา ยังมีเจตนา ยังมีนันทิยังมีอวิชชา ถ้ามีสิ่งเหล่านี้ก็ยังเกิด คือไม่ได้คาดคะเนในการตรัสรู้ บอกไว้ชัดขนาดนั้น งั้นตถาคตโพธิสัตถาก็คือปัญหายาก เราก็ตามพระพุทธเจ้าเสีย นี่เป็นพลังใจข้อแรก คือพระพุทธเจ้ามีทั้ง การ ให้ทำความเข้าใจ อย่างการเชื่อมั่นในการตรัสรู้ แล้วก็ให้ทำให้ละก็มี บางอย่างให้ระวัง เช่นระวังไม่ให้บาปเกิด บางอย่างให้ละ เช่นละไปเลยทิ้งเจอตรงไหนทิ้ง ก็คือทิ้งบาป แล้วก็บางอย่างก็ ให้เจริญได้แก่กุศล เมื่อเจริญแล้วก็ให้พัฒนายิ่งขึ้นไป นั่นนี่องค์ประกอบการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ต่อไปก็เชื่อกรรมคือเชื่อการกระทำ ซึ่งหมายถึงทั้งสองฝ่ายฝ่ายดีฝ่ายชั่วทำดีดี ทำชั่วชั่ว ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าหว่านพืชเช่นใด ได้ผลเช่นนั้น เจริญพรโยมจิรารัตน์เกียรติสันติกุล ทีนี้ส่วนกรรม เวลามันให้ผลเรามักจะไม่ไปดูกรรมดี แต่มักจะเป็นเน้นกรรมชั่ว แล้วก็กรรมเรื่องเล็กๆน้อยๆ เราก็ผ่านพ้นไป ลืมดูไป แต่ความจริงแล้วมันได้ด้วยแรงกรรม เช่นเวลาทำอะไรก็มีคนช่วยอย่างเงี้ย ก็กลายเป็นเรื่องของแรงกรรม กรรมดี กรรมดีจากการทำบุญ ที่อาตมาเองก็ในชีวิต ได้ทำบุญเยอะชอบให้ทาน ชอบเลี้ยงอาหารเด็กกลางวัน ถวายอาหารพระภิกษุสามเณร ครบถ้วน หรือที่ทำอยู่ทุกวันนี้ร่วมกับ พี่น้องชาววัดพุทธปัญญา ถวายภัตตาหาร แก่พระสงฆ์เจ็ดร้อยรูป ที่วัดโมลีโลกยาราม เป็นประจำทุกเดือนเดือนละครั้ง ถวายทุนการศึกษา เท่าที่สังเกต ไม่ว่าจะเดินทางไปที่ใด ก็มักจะได้รับการต้อนรับการดูแล ด้านอาหารการบริโภค จากญาติโยมอย่างดี ไม่ขาดตกบกพร่องใดๆไม่ว่าจะไปที่ใด แม้เวลาที่มันลำบากที่สุด ก็มีผู้ช่วย มีผู้คอยดูแล ไม่ให้ อดอยาก อันนี้ทุกครั้งอาตมาก็ถือว่านี่คือกรรมดี ผลกรรมดี ไม่ใช่มันเป็นของมันเอง แต่เป็นเรื่องที่ดี ไปที่ไหนก็อาจจะมี มีแต่คนสนับสนุนคนช่วย อาตมาถือว่ามันเป็นกรรมดีแล้ว อาจจะมีเรื่องอะไรที่ไม่สมหวังบ้าง ก็ถือว่าปล่อยผ่านไปมันก็เป็นเรื่อง ผลกรรมอยู่เหมือนกัน หรือในบรรดาคนที่รักรักมีคนไม่รักอยู่บ้าง ก็เป็นเรื่องธรรมดา มันก็เป็นกรรมฝ่ายไม่รัก ที่เราจะต้องกลับมารับผลทุกชนิดนะ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นเรื่องผลกรรมเรื่องกรรม ที่ให้ผล แล้วก็ต่อมาก็มีกรรมเป็นของตน ก็คือบรรดากรรมเหล่านี้ที่เก็บไว้ กรรมเหล่านี้ที่เก็บไว้อย่างดี สุดท้ายก็กลายเป็นมีกรรมเป็นของตนไปอีกทีหนึ่ง ซึ่งแต่ละคนแตกต่างกันออกไป นี่เขาเรียกว่าถ้าเชื่อแบบนี้ก็มีพลังใจ ก็เชื่อว่าทำดีต้องดีนะ ง่ายๆก็ได้ ก็ทำไปเรื่อย แล้วก็ไม่มองผลความสะดวกสบายที่มีอยู่ ในชีวิตว่านั่นคือผลกรรมดี จนประมาท บางคนว่าทำเอาเองทั้งนั้นประมาทแล้ว แต่มันก็มีผลกรรมที่ส่งต่อเนื่องกันมา <coughs> ทำเองนั่นแหละ แต่มันมีการอำนวยความสะดวกอยู่ในที่ <laughs> ก็ดูเถอะแล้วบางคนทำอะไรมันก็ขัดไปหมด บางขณะมันก็ขัดไปหมด แต่ว่าเนี่ย บางขณะที่เรามีกรรมดีต่อกันมันจะหลุดจะลุจะล่วง จะโล่งไปได้ ก็นี่ในส่วนของกรรมดีที่ให้ผล ฉะนั้นก็มั่นใจว่าทำดีมีผล เป็นพลังใจไปเลย <laughs> อาโยมโยมพยาวเจนพนัสเจริญพร ที่ถ้าหากขณะที่เราทำกรรมดี มีการขัดคอบ้าง ขัดขวางบ้าง ก็ทำให้ดีที่สุดแล้วก็แผ่เมตตาคืนไป ไม่สร้างความชังขึ้นมาในโลก อย่างใน เฟซบุ๊ก เขาเขียนเลย ถ้าสมมติมีใครเกลียดเราอย่าเกลียดตอบ เพราะเราจะต้องสร้างคนเกลียดขึ้นมาเพิ่มอีกในโลกคือเรา ฉะนั้นเราลดจำนวน ผู้ที่ คนเกลียดชังในโลกลงไปลดพลัง ความชังลงไปโดย แปลเป็นความเมตตาและ เป็นความอภัย สร้างพลังใหม่ เช่นว่าเขาทำให้โกรธทางกายวาจา แต่อีกฝั่งหนึ่งมีสติพอ ก็ไม่เผลอไปสร้างความโกรธร่วมกัน แต่กลายเป็นสร้างความดี เจริญพรโยมทิติมา นี่ก็คือ ความมั่นใจที่ว่ามีกรรม เชื่อในกรรมเชื่อผลของกรรม แล้วก็มีกรรมเป็นของตน โยมเค้นธนา นี่ก็ต่อไปศรัทธาศีล ศรัทธาศีล ศีลก็คือเป็นคนมีจิตปกติ วาจาปกติกายปกติ จิตที่เป็นปกติอยู่ด้วยสติสัมปชัญญะ แต่จิตที่ผิดปกติ อยู่ด้วย อกุศลอื่น จนโลภโกรธหลง นั้นการรักษาศีลก็คือการรักษาปกติ ที่ใจ โดยไม่เดินตามอิทธิพล ของความโลภโกรธหลง ต่อมาก็คือ ศรัทธา วิริยะ ความภาคเพียร ความภาคเพียรในจิตใจ ทางกายวาจาใจความเพียรสรุปแล้วก็มีสี่อย่าง เพียรระวังแม้บาปเกิด เพียรละบาปที่เกิดขึ้นแล้ว เพียรยังกุศลให้เกิด และรักษา กุศลนั้นต่อไป สวัสดีครับท่านอาจารย์โชติธรรมบัณฑิต เจริญพรโยมอุบลอินทวงศ์ จากซูริกเพิ่งเลิกงานนะ แต่ว่าก็เลิกงานแล้วก็ฟังไปเรื่อยๆ นะความเพียรก็โดยกรอบสี่ประการ เพียรระวังไม่บาปเกิด เพียรละบาปที่เกิดขึ้นแล้ว เพียรสร้างความดี และเพียรรักษาความดี สติ ต่อไปสติ สติสมาธิปัญญานี่เราจะเห็นนะ พระพุทธเจ้าเรียงให้เลยสามตัวเลย เริ่มต้นว่ามีศรัทธากับวิริยะ แต่ต่อไปก็คือธรรมะที่ทำงานเป็นกำลังใจล้วนๆคือมีสติ กล่าวคือถ้าเจริญสติไม่ว่าอานาปานสติ สติปัฏฐาน พุทธานุสติธัมมานุสติสังขานุสติ ที่จะถอดถอน ความพอใจและความไม่พอใจ ออกมาเสีย ตามที่พระองค์ตรัสไว้ในสติปัฏฐาน เพราะว่าถ้าจิตถูกความพอใจกดทับ หรือความไม่พอใจกดทับมันหนักทั้งคู่ หนักทั้งคู่ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าว่าถอนออกมาคือใจจะเบา จะสบายแล้วมีพลัง ที่เหลือนะมันโล่งโปร่งสบาย ทีนี้จิตที่โล่งโปร่งสบาย คือจิตที่มีพลังเออ อันนี้ชัดเจน วิริยะสติสมาธิปัญญา ทั้งสามประการคือมันมีพลังพลังอยู่ตรงนี้ พลังสติแบบเต็มเต็ม ไม่ถูกแทรกด้วยความพอใจหรือความไม่พอใจ พลังสมาธิ พลังสมาธิที่ดีก็คือหนึ่งจิตที่สมาหิโตแปลว่ามั่นคง สองปริสุทโธบริสุทธิ์ สามมุทุอ่อนโยน สี่กัมมนิโย เหมาะแก่การงานนะ ทุกชนิดก็จะเป็นเช่นนั้น เจริญพรโยมกัลยาว่องทิพย์คงคา พลังของ สมาธิก็พลังแห่งความหนักแน่น พลังที่ไม่ไหว เพราะเผชิญกับลาภยศสรรเสริญสุข หรือเสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาทุกข์ พลังแห่งความบริสุทธิ์ ก็ไม่ถูกกระชาก หรือว่าไม่ถูกลดหย่อน สมรรถนะทางใจเพราะรักเกินไป เกลียดเกินไป ซึมเศร้าเซ็งเบื่อหน่ายสับสน ฟุ้งซ่าน เหล่านี้ถ้าใจถูกทำลายด้วยห้าตัวนี้ ก็จะทำให้พลังใจอ่อนยวบเลย หรือกลับหลอกกับเปลี้ยไปเลย แต่ถ้าว่าถอนห้าตัวนี้ออกจากใจ เป็นใจแท้ๆเป็นใจบริสุทธิ์ พลังเต็มร้อย เหมือนชาร์จแบตเตอรี่มีพลังเต็มร้อย ถ้าถูกความรักเข้าไปถ่วงก็เหลือเจ็ดสิบห้า ถ้าถูกความชังถ่วงอีกก็เหลือห้าสิบ ถ้าถูกความเซ็งถ่วง ก็เหลือ เพียงยี่สิบห้า ถ้าถูกความเอ่อเอ่อ อย่างละยี่สิบถูกเซาะ รักเซาะไปยี่สิบเกลียดเซาะไปยี่สิบ ฟุ้งซ่านเซาะไปยี่สิบ แล้วก็ความเซ็งเซาะไปยี่สิบ ความสับสนเซาะอีกยี่สิบเต็มร้อย ก็กลายเป็นคนไม่มีหัวใจ พลังใจหมดเกลี้ยง จะทำอะไรก็เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ความคิดต่างๆไม่เป็นหนึ่งเดียว รวมตัวกันไม่ติด นะบางคนก็เคยพบแบบนั้นอาการทางจิต ฉะนั้นถ้าดึงออกไปใจเป็นสมาธิ ก็จะกลับมา เป็นแบตเตอรี่เต็มร้อย ไม่ถูกเกาะ ไม่ถูกเซาะกร่อนบ่อนทำลาย อืมก็ต่อไปปัญญา ปัญญาก็คือความรอบรู้ รู้ว่าอะไรเป็นเหตุแห่งทุกข์ รู้ว่าตัวทุกข์เป็นอย่างไร แล้วก็รู้จักว่าทางออกจากทุกข์เป็นอย่างไรและจะออกอย่างไร ทุกข์นั้นออกได้ไหม รู้อยู่เต็มๆเวลาเผชิญทุกข์จึงไม่หวั่นไหว แล้วก็พยายามที่จะทำ จนผ่านพ้นไป นี่คือเรื่องของพลังใจ ในทางธรรม นะก็ขอฝากไปพิจารณาดู ว่า เราเคยพบอุปสรรค และใช้พลังใจอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ว่าศรัทธาวิริยะ สติสมาธิปัญญา เพื่อที่จะข้ามผ่าน อันนี้ก็พาไปแบ่งปันกันว่า เราจะมีการข้ามผ่านนั้นไป อย่างไร โยมกุหลาบพัชรดุลเจริญพร ถ้าพอดีวันนี้จะต้องไป ชมบ้านชมเมืองสักเล็กน้อย ก็ขอจบรายการ เชิญทุกท่านทำสมาธิสองนาที อ้าวนะ <coughs> พอสมควรแก่เวลา โยมยิ้มจินดารัตน์อีกท่านหนึ่ง สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียน ซึ่งกันและกันเลยอนิคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย ทั้งสิ้นเถิด May all sentient beings, may all living beings be free from dangers, be free from hostility, be free from aversion, be free from harming, be free from suffering. May all sentient beings, may all living beings be well, be healthy, be wealthy, be safe, and be successful in all jobs you have done well. Be peaceful and happy. อภิวาทนาสีลิสะนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง ขอบคุณที่ร่วมภาวนาโยมกัลยา โยมศิวิไลโยมน้อย